การอย่างเต็มที่นะครับ เต็มเหนียวก็ถือว่าเต็มเหนียวใส่ผมมาผมก็เต็มเหนียวใส่ผมผมก็เต็มเหนียวใส่กลับไปนะครับอันนี้เรียนเลยแล้วก็ เวรกรรมมีจริงนะครับได้ข่าวว่าพระที่ขี่ออดี้ที่ผมเคยร้องเรียนไปเนี่ยก็ได้ข่าวว่าเอาออดี้ไปชนสำล้ออีกแล้วไม่รู้ว่าใครขับนะฮะเอาฝากด้วยแล้วกันชาวบ้านหัวเราะแต่ชาวบ้านยังรู้เลยว่าพระมีตังขี่ออดี้แล้วก็เอาออดี้ไปชนกับสำล้อ ก็ต้องดูกันไปอะครับว่า พระแบบเนี้ยครับที่ไม่ใช่ที่ของตัวก็ยังจะไปหาเรื่องอยู่เอาให้ได้เนี่ย ผมถามคุณเล่นๆอ่ะ อยุธยาสวยไหมครับคำตอบมันแน่นอนมันคือสวยแล้วถ้าผมจะไปตั้งเพิงขายผัดไทยอยู่ใน วัด แบบในหนังเรื่องบุพเพสันนิวาสเนี่ยวัดสวยๆอย่างนั้นอ่ะพวกคุณโอเคไหม หรือเหมือนกันนะผมไปสร้างส้วมอยู่ตรงแบบพระนอนแถวศรีสัชนาลัยสุโขทัยเงี้ย พวกคุณโอเคกันไหมมันไม่ได้โบราณสถานคือโบราณสถาน คุณจะมา เอายึดว่าอาศัยว่าฉันเป็นพระฉันจะครอบครองโบราณสถานได้ผมยืนยันนะครับว่าผมเอาหมด เพราะผมถือว่าผมพูดกับพวกท่านดีๆแล้ว เจ้าคณะปกครองทุกรูปผมก็ย้ำว่าผมเอาหมด ผมยืนยัน ก็ถ้าถอยกันได้ก็ถอยซะถ้าไม่ถอยผมสู้สุดซอยนะครับ แล้วจะมาร้องไห้ถอนฟ้องที่หลัง บางทีมันไม่ทันนะครับผมฟ้องกลับขึ้นมาก็จะมาน้ำตาไหลขอเข้ามาลาโทษไม่ทันนะครับ เลิกซะเถอะครับออกไปซะเถอะครับก่อนที่ผมจะดำเนินคดีอะไรพวกท่านไปมากกว่านี้ ครับผมมีอะไรอยู่ในมือเยอะแยะฮะกระสุนที่ผมจะใช้เนี่ยจะใช้กลไกฟ้องกลับก็ได้เพราะว่าได้ข่าวว่าเขาเจออิทธิฤทธิ์ทนายผมไปแล้วเขาก็ถอนฟ้องหนีไม่ได้เป็นท่า ถ้าเขาอยากค้าความกับเป็นพระที่อยากค้าความกับญาติโยมอย่างผมผมก็จะถวายครุฑบินให้ท่านสัก ครุฑสองครุฑ ยังไม่พอผมก็จะร้องเรียนเจ้าคณะปกครองพวกท่านทั้งหมด ตำบลได้ข่าวว่าตัวดี อำเภอถ้าเมตตาให้ข้อมูลที่ดีก็อาจจะละเว้นไว้ในฐานที่โอเคจังหวัดถ้ายังดื้อผมก็ซัดต่อแหมผมไม่อยากจะดำเนินคดีอาญาใจจะขาดแต่บังเอิญท่านเหล่านี้ท่านประเลศท่านสุชาติท่านอนบเขาเป็นคนดีไงผมมันคนร้ายผมไม่อยากดำเนินคดีอาญาคนพวกนี้ใจจะขาดแต่เขาก็บอกให้เมตตาก่อนเมตตานะจตุรงค์นะเมตตาแต่ถ้าวันหนึ่งผมหมดความเมตตาเมื่อไหร่อ่ะตัวใครตัวมันนะครับเพราะถือว่าเราให้โอกาสคุณมาจะ2 ปีแล้ว มันไม่ใช่เวลาแล้วจะมาทำแบบทรงเป็นภิกษุอยากค้าความเนี่ย แล้วถอยไปเหมือนหมาสะบัดน้ำร้อนแล้วมันโอเคไหมล่ะมันก็ไม่โอเคแล้วจะโดน คุดบินกลับไปด้วย
เขาไปยึดที่ตรง